สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาเจอลูกชายค่ะ หล่อเชียร์นั่งเหม่อลอยอยู่แม่ก็เลยแอบถ่ายนะคะ วันนี้ทำเมนูปลาร้าค่ะปลาร้าปลานิลทอด จะบอกว่าอร่อยมากๆเลย ซื้อจากร้านอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วจ้ะทุกคน ดูสิงดงามตามท้องเรื่องกันเลยทีเดียวนะคะ เมนูถัดไปนะคะ เราก็จะต้องมีผักมาผัดเสริมเติมแต่งหน่อยใส่หมูนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยจะชอบกินหมูสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นผักตามฤดูกาลกันค่ะ ก็คือหอมดอกหอมจ้าแล้วก็ผัก หัวถั่วพูจ้ะไปกินข้าวกัน
สวัสดีค่ะ มา วันนี้มากินกับข้าววงอีกแล้วจ้ะ มีปลาร้าค่ะ ปลาร้าทอดนะ นี่บีบมะนาวแบบนี้เลยค่ะ ปลาร้าปลานิลทอด แล้วก็มีปลาดุกสะเดาน้ำปลาหวาน เยอะแยะเลยจ้าเพื่อนๆมา หาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกัน ชิมปลาร้าก่อน อร่อย บีบอีกหน่อย เค็ม แต่อร่อยค่ะ ได้อะไรกินกันบ้างทุกคน ปลาดุกค่ะ ปลาดุกกับน้ำปลาหวานนี่มันเข้ากันนะคะ ไม่ขมอ่ะ ไม่ขมเลยเพื่อนๆ สะเดาปลอม อ๋อกินหมดผัก ทุกคนอาจมีเสียงดังนิดหน่อย เพราะว่าเขามาสร้างบ้านใหม่จ้ะ มีเพื่อนบ้านนะ อร่อยอะ จ้ะ ไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะนั่งกินต่อ